สวัสดีครับพี่น้องครับอู๊ดเป็นต่อฮะนี่บ้านผมเองที่ซื้อมาโคตรแพงเลย10 กว่าล้าน อันนี้คือเบาแล้วนะ ตอนที่ลงหนักๆเมื่อกี้นี่คือน้ำตกนางรองเลยนะพี่น้อง โครงการที่เขาทำให้ผมอันนี้ไม่ใช่ครั้งเดียวหรือว่า2 ครั้งเป็น10 รอบแล้วนะครับที่ประสานงานไปกับคนที่ เขามีความรับผิดชอบตรงนี้แล้วเขาต้องรับผิดชอบตรงนี้การ service หลังการขาย ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ผมจะพยายามใช้สติพูดนะหรือถ้าจะให้ด่าก็ผมมีแต่สัตว์เลี้ยงเยอะแยะไปหมด ฝากถึงเจ้าของโครงการด้วยนะครับโทรหาผมด้วย ผมจะยังไม่พูดอะไรเยอะนะครับตอนนี้เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาถึงบ้าน ที่ไปหาหมอมาปวดฟัน ถ้าเกิดผมยังไม่กลับตอนนี้ล่ะ คิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันไม่ใช่หยดแค่นี้มันคือเทลงมาเลยนะครับ